อรุณสวัสดิ์ค่ะได้ยินเสียงแล้วหรือยังคะ วันนี้ไม่แน่ใจว่าเมื่อกี้นี้เช็คแล้วมันไม่ขึ้นเนาะ โอเค แต่ไม่แน่ใจว่าสัญญาณคือมาแล้วโอเคค่ะเล่นขากันจ้า Facebook รับสัญญาณแล้วนะจ๊ะ โอเคค่ะ โอเคก่อนอื่นเช็คเสียงนะคะเช็คเสียงเช็คภาพใครพร้อมแล้วมาออกกำลังกายเล่นขากันนะคะอยู่ขาเป็นกล้ามเนื้อมัดใหญ่ นะคะแป๊บหนึ่งนะ มาแล้วมาแล้วอรุณสวัสดิ์ค่ะได้ยินเสียงแจกดหนึ่งให้หน่อยนะคะ กดหนึ่งให้แจหน่อยค่ะเมื่อกี้นี้ ออนไปรอบนึงแล้วมันไม่ขึ้นสัญญาณเลย ใครได้ยินเสียงแจแล้วกดหนึ่งให้แจหน่อยนะคะ อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณนัตตี้ โอเคค่ะวันนี้มาเริ่มกันเลยนะคะมี6ท่านะคะ6ท่า เบาๆแต่ได้เหงื่อ นะคะและที่สำคัญเลยก็คือขอให้ทำให้ถูกนะคะอันท่าที่1เรามาเล่นขากันนะ6ท่านะคะซีรีส์10นาทีก็ดีพอนะคะอย่างที่บอกก็คือว่าเรามาเล่นขากันอยู่บ้านเราก็เล่นขาได้นะคะว่าง่ายๆนะคะท่าที่1นะคะเป็น squat เป็น sumo squat นะคะสิ่งที่จะได้คือก้นขาด้านในนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ squat คือการผลักสะโพกไปด้านหลังไม่ใช่การแทงเข่ามาด้านหน้าแต่วันนี้ sumo squat เพราะฉะนั้นเนี่ย sumo squat ก็คือปลายเท้าชี้ออกนะคะได้ยินเสียงแจ๋ชัดเจนนะคะ โอเคฮัลโหล เสียงโอเคนะคะ โอเคค่ะ sumo squat คือปลายเท้าชี้ออกค่ะเวลาเราเล่น squat นะคะหัวเข่านะคะไปตามปลายเท้าค่ะนะคะลงลึกๆทีแรกๆไม่ลงไม่ลึกไม่เป็นไรเอาเท่าที่เราไหวนะคะตั้งตัวตรงนะคะตั้งตัวตรงนับไปเลยค่ะ10ครั้งนะคะ เซตที่1เซตที่1แจ๋จะอธิบายท่าก่อนนะคะ ทำ10ครั้ง9ขึ้นมาขมิบก้นผลักสะโพกได้ก้นด้วยนะคะและท่าที่2นะคะเรียกว่า squat calf raise นะคะโอเคขอบคุณน้องหยกนะคะใครเข้ามาแล้วเสียงแจ๋ชัดเจนรบกวนกด1ให้แจ๋หน่อยนะระหว่างทางที่ทำไป ถ้าเสียงหายนะคะ กด3ค่ะโอเค calf raise นะคะก็คือคราวนี้เราจะต้องเกร็งและย่อไว้นะคะหมายถึงว่าสควอตลงไปแล้วยกปลายยกส้นเท้าขึ้นสลับซ้ายขวานะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แบบนี้นะคะทำต่อเนื่องนะ และถัดไปค่ะคือสควอตและซ้ายขวา นะแจหันข้างให้ดูเพื่อให้รู้ว่าเราตั้งตัวตรงไม่ค้อมตัวไปข้างหน้าเยอะมาก นะคะสควอตลง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ขึ้นค่ะ นะคะ เอนตัวไปด้านซ้ายและขวานะคะ ศอกไปหาเข่าค่ะโอเค และท่าถัดไปสวัสดีอรุณสวัสดิ์พี่ขวัญนะคะและท่าถัดไปซ้ายหลังนะคะ ซ้ายหลังอยากให้ดูด้านข้าง คนที่ทำผิดคือ แทงเข่าไปข้างหน้าแบบนี้จะปวดเข่านะคะแต่ซ้ายหลังคือการ ผลักสะโพกไปด้านหลัง นะคะผลักสะโพกไปด้านหลังแบบนี้ ผลักสะโพกไปด้านหลัง 4 5 6 7 8 9 10ดูด้านหน้ากันบ้างนะคะด้านหน้า 1 2 3ตั้งตัวตรงนะคะ4 5 6 7 8 9 10ไปซ้าย10ขวา10นะคะ และท่า reverse lunge นะคะคือก้าวไปด้านหลัง นะคะดูด้านข้างกันนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะคะและท่าสุดท้ายค่ะ leg swing เบาๆ leg swing เบาๆ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เปลี่ยนข้างนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อรุณสวัสดิ์ค่ะ เซตที่1ผ่านไปนะคะสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามานะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจลดพุงลดปวดหลังกับโค้ชแจ๋นะคะทุกเช้านะคะประมาณ 7:10 น.เราเริ่มกัน เพจของแจ๋เราออกกำลังกายไม่หนักค่ะไม่มีกระโดดเอะอะมะเทิงอะไรนะคะเพราะเป็นเพจสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องน้ำหนักตัวเยอะนะคะแล้วก็อาจจะมีอาการปวดคอปวดไหล่หลังบ่าหรือเข่าแต่ว่าทุกท่า เราสามารถเขาเรียกว่าอะไร level up ได้ทั้งหมดเลยคือสามารถทำให้หนักได้นะคะแจ๋วเป็นคนหนึ่งนะคะที่เคยปวดหลังเรื้อรังมามากกว่า10 ปีคุณหมอสั่งให้ลดน้ำหนักค่ะแต่ไม่รู้จะทำยังไงเพราะตอนนั้นเข้าใจว่าการลดน้ำหนักต้องพึ่งการออกกำลังกายเท่านั้นแต่จริงๆแล้วเราต้องใช้ทั้งการควบคู่ระหว่างการลดควบคุมอาหารแล้วก็การออกกำลังกายนะคะโอเควันนี้นะคะขอแนะนำตัวสั้นๆค่ะชื่อแจ๋นะคะเป็นโค้ชของ Herbalife นะคะ แจ๋เป็นโค้ชของ Herbalife นะคะแจ๋สามารถช่วยคนนะคะที่มีปัญหาน้ำหนักตัวเกินแล้วก็ปัญหาปวดหลังออฟฟิศซินโดรมนะคะหรือเข่าหลังบ่าให้ลดน้ำหนักได้จบความทรมานจากอาการปวดหลังและกลับมาใช้ชีวิตอย่างที่เขาต้องการและมีหุ่นในฝันที่เขาต้องการได้นะคะปัจจุบันแจ๋อายุสาวย่าง48แล้วนะคะวันนี้เรามาแข็งแรงไปด้วยกันมาเมื่อกี้เซตที่1นะคะอธิบายท่าให้ฟังแล้วซีรีส์ในเดือนนี้เขาเรียกว่าวันละ10นาทีก็ดีพอนะวันนี้เล่นขาเมื่อกี้จะอธิบายไปแล้ว6ท่านะคะเพราะนั้นเคล็ดลับของมันก็คือ ทำต่อเนื่องไม่หยุดทำท่าละ10ครั้ง6ท่าต่อเนื่องไม่หยุดทำวนไปเรื่อยๆค่ะจนครบ10นาทีปกติแล้วก็จะใช้ประมาณ 4-5 เซตนะเมื่อกี้เซตที่1ไปแล้วเรามาลองดูค่ะนะคะอีก2เซตนะคะอีก2เซตมาเรามาเริ่มกันเลยนะคะอย่าลืมนะ squat ตั้งตัวให้ตรง squat sumo squat ปลายเท้าชี้ออกเล็กน้อย มองด้านหน้านะคะชี้ออกแบบนี้ นะคะตั้งตัวตรงที่ทำค่าทั้งให้ดูก็คือไม่อยากให้แทงเข่านะคะขึ้นลงตรงๆค่ะ ใครแข็งแรงแล้ว ถือ squat ถือดัมเบลเพิ่มได้นะคะ ลงขึ้นถ้าอยากให้เน้นขึ้นมาขมิบก้นผลักสะโพก8 9 10และที่สำคัญค่ะนะคะ เวลาลงให้ก้นต่ำกว่าเข่า เอาตามความยืดหยุ่นของคุณนะท่าที่2ค่ะไป1 2ยกส้นค่ะ3 4 5 6 7 8 9 10โอเคค้างไว้ขึ้นมา ท่าถัดไปค่ะท่าที่3แล้วไป1ลงลึกๆค่ะ3 6 8 10ขึ้นมาค่ะ leg lunge นะคะ side lunge ดูด้านข้างก่อน เป็นการผลักสะโพกไปด้านหลัง มิใช่การแทงเข่าไปด้านหน้าทำทีละข้างค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เปลี่ยนข้างดูด้านหน้ากันบ้าง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10และ reverse lunge นะคะก้าวไปด้านหลังค่ะ1 2ตั้งตัวไว้ตั้งตัวตรงๆไว้3ย่อลึกๆ5 6 7 8 9 10และท่าสุดท้ายค่ะ leg swing ตอนนี้หัวใจอยู่ที่143นะคะถ้าคุณทำต่อเนื่อง นะคะ โฟลว์ที่แจกให้ไป หัวใจจะเต้นเร็วแน่นอน นะคะ แล้วในตัวของมันก็จะมีท่าพักให้อยู่แล้ว8 9 10ไป กลับไปท่าที่1นะคะ เซตสุดท้ายค่ะ ขึ้นขมิบก้น ลงลึกๆขมิบก้น ผลักสะโพกขมิบก้น5 6 7 8 9อรุณสวัสดิ์นะคะใครเข้ามาแล้วได้ยินชัดเจนนะคะช่วยแจกกด1ไว้ก็ได้นะจะได้รู้ว่าเสียงไม่ขาดหายนะคะ ท่าถัดไปค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ฮู้ และท่าที่3นะคะ ไปค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ขึ้นค่ะ อย่าเพิ่งหยุดนะทำช้าทำเร็วไม่ว่ากัน ไปค่ะ ทำช้าทำเร็วไม่ว่ากัน ทำช้ากว่าแจ๋ก็ได้ แต่จะหยุด7ตอนนี้หัวใจอยู่ที่140 10ค่ะ ดูด้านหน้านะคะ และท่าสุดท้ายสองท่าสุดท้ายนะคะ ท่าสุดท้ายแล้วจ้า เฮ้ย141ค่ะหัวใจ นะคะทำให้ได้ค่ะอย่างน้อย3เซต นะคะหรือใครจับเวลาก็ได้ โอเคครบแล้วจ้ะที่รัก เป็นไงกันบ้างคะ ท่าพื้นฐานแต่ละท่าไม่ได้ยากนะคะ โอ้ยดูเหงื่อ นะคะสวัสดีพี่นกเล็กสวัสดีพี่ประยง อรุณสวัสดิ์จ้า สวัสดีน้องโยก สวัสดีน้องลีนะจ๊ะ โอ้ย เมื่อเช้าพี่กดไลฟ์ไปแล้วทีหนึ่งนะน้องสั่งแล้วมันก็หายไปเหมือนกันนะคะโอเค โอ้ยไม่ต้องเสียใจค่ะทำใหม่ นะคะ โอเคนะคะสำหรับเช้านี้เราก็จะได้เหงื่อแบบนี้เหมือนแจ๋บอกนะคะ เล่นกล้ามเนื้อมัดใหญ่นะคะเราก็จะได้เผาผลาญไขมันดีสังเกตได้ว่าแจ๋ไม่ได้กระโดดเลยนะคะซีรีส์ออกกำลังกายของแจ๋เนี่ยค่ะคนปวดเข่าทำได้คนปวดหลังทำได้ทำตามลำดับความแข็งแรงของคุณนะคะใครติดท่าไหนถามได้ นะคะแต่ถ้าเราเป็นคนปวดหลังออกกำลังกายไม่ไหวออกได้น้อยหัวใจสำคัญค่ะขยับขยับขยับแต่หัวใจสำคัญกว่าคือการควบคุมอาหารวันนี้นะคะสำหรับท่านนะคะที่อยากลดน้ำหนักแต่ออกกำลังกายไม่ไหวโค้ชแจ๋ยินดีแนะนำเพิ่มนะคะพิมพ์เข้ามาที่ใต้คอมเมนต์นี้ว่าฟรีนะคะแจ๋จะประเมินสุขภาพและแนะนำเรื่องอาหารได้นะคะฟรีค่ะนะคะ และท่านที่มีงบประมาณและอยากเริ่มต้นเลยรู้แล้วว่าลองมาหลายอย่างไม่ได้ผลนะคะสามารถ ตัดสินใจเข้าโปรแกรมของโค้ชแจ๋ได้นะคะมีรับประกัน30วันค่ะนะคะไม่ได้ผลยินดีคืนเงินนะคะโอเคค่ะสำหรับเช้าวันนี้ขอบคุณมากนะคะเดี๋ยวแจ๋ต้องไปธุระต่อแล้วนะคะสวัสดีค่ะเจอกันนะคะ คือกันคืนนี้นะคะใครมาตามทำไม่ทันก็เข้ามาดูที่นี่หรือเข้าไปดูที่ช่อง YouTube ได้นะคะ ช่อง YouTube ของจ๋าชื่อว่า ลดพุงลดปวดหลังเปลี่ยนชีวิตพังให้ปังได้นะคะเจอกันที่ YouTube ก็ได้นะจ๊ะหรือติดตามที่ช่องนี้ค่ะนะคะตอนเย็นพบกันกับช่วงโค้ชแจ๋ชวนเมานะคะ 19:30 น.ทุกวันยกเว้นวันพุธจ้ะ สวัสดีค่ะเจอกันตอนเย็นจ้า